สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องของอิสระพระเครื่องพระลึกลับนะฮะ สำหรับวันนี้นะครับผมเปิด EP ที่ 407 นะครับผมEP 407 นี้นะครับก็ ให้ราคานะครับผม 300 บาทนะครับ 2 องค์ 500 จัดส่งให้ฟรี มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับสำหรับช่องของผมนะจัดส่งแบบไปรษณีย์ไทย EMS ส่งด่วนทั่วไทยนะครับพี่ๆนะใครที่ชื่นชอบนะครับเข้ามาแล้วนะครับฝากพี่ๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์และ กดติดตามกันเข้ามาเยอะๆเลยนะครับวันนี้300 คู่ละ 500 หรือว่า 2 องค์ 500 นั่นเองนะครับพี่ๆราคานี้ราคาเบาๆนะครับและดูนะฮะพระที่พี่ๆจะได้นะครับพระที่ปิดนะผมให้เลยนะครับบอกเลยว่าได้ของตรงปกทุกชิ้นนะครับวันนี้ก็โปรโมชั่นนะครับโหลดราคากันให้สุดๆกันเลยนะครับก่อนที่จะไปรับชมนะ ของผมนะครับมีรายการพิเศษให้รับชมกันเหมือนเดิมนี่ครับรายการพิเศษนะนี่คือ รูปแบบโฉมหน้าของรายการพิเศษนะครับมีทั้งมีดเล่มใหญ่นี่เลยครับแล้วก็มีชุดน้ำชาเก่าๆของสมัยรัชกาลนะครับพี่ๆดูนะ เดี๋ยวเราจะเปิดรายการพิเศษให้ได้รับชมก่อนเลยก่อนที่จะไปรับชมนะครับพี่ๆนะผมขอ อนุญาตนะครับนี่ช่องทางการติดต่อไว้นิดนึงนะครับเผื่อใครยังไม่มีเบอร์โทรและไลน์ของผมนะ ติดต่อกันได้เลยเบอร์โทร 096-832-6327 นะครับพี่ๆนะ นี่ครับแคปหน้าจอไว้หรือว่าจดไว้ก็ได้นะครับหลังจากที่เราดูรายการของอิสระแล้วเราชอบองค์ไหนรายการไหนเราก็โทรเข้ามาหรือว่าอยากทักไลน์ก็แอดผ่านเบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับ มาฮะเดี๋ยวเราจะโยกย้ายนะครับไปรับชมนะครับไปรับชมรายการพิเศษตรงหน้านี้เลยผมขอเปิดรายการพิเศษตรงหน้านี้ก่อนชุดนี้นะครับเป็นชุดน้ำชานะครับพี่ๆนี่ฮะเป็น ชุดน้ำชาสวยๆนะมีแก้วนะครับมีแก้ว1 2 3 4 5ใบแล้วก็นี่ครับเป็นโหลน้ำชาแบบนี้นะ นี่สวยงามมากๆแล้วก็มีถาดทั้งหมดเนี่ยเป็นกระเบื้องหมดเลยนะครับก็ชุดนี้นะครับผมให้ในราคานะครับผม 2,000 บาทนะครับพี่นะ 2,000 บาทพอนะครับ นี่ฮะ ฝา นี่คือรายการพิเศษที่1นะพี่อยากต้องการปิดรายการพิเศษพี่แจ้งด้วยว่าเป็นรายการพิเศษนะครับรายการพิเศษที่1ผ่านไปนะอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมผมถ่ายให้ดูได้ทางไลน์นะครับดูนะฮะเรียบร้อยนะครับไม่มีบิ่นไม่มีแตกเลยนะครับพี่ๆนี่ฮะ สภาพยัง คงสวยนะครับยังคงสวยยังเดิมนะ นี่ครับไม่มีบิ่นไม่มีแตกนะครับ 2,000 บาทครับพิเศษที่1นะครับต่อไปครับมา เลื่อนมาที่รายการพิเศษรายการที่2กันเลยนะครับพี่ๆผมจะให้ดูสร้อยนะครับพี่ๆจะเป็นสร้อยเก่าๆนะครับ นี่ครับหยิบขึ้นมาให้ดูนะครับเป็นสร้อยนะตรงนี้นะครับเป็นสร้อยพลอยนพเก้านะ นี่ครับสวยงามอยู่เลยนะครับสำหรับรายการนี้นะผมขอเปิดราคาเลยเส้นใหญ่และยาวสวมคอได้นะครับราคาเอา900บาทครับพี่ๆนะนี่ครับด้านหลังเป็นสมเด็จพุทธจารย์โตนะด้านหน้าโอ้โหหัวสีชมพูสวยงามแล้วก็ดูนะครับแต่ละเม็ดนะครับเป็นพลอยสร้อยพลอยนพเก้าสวยๆนะ นี่ครับใครที่ชื่นชอบสนใจก็ติดต่อทักทายกันมาได้นะครับนี่คือรายการพิเศษรายการที่2นะครับ900บาทครับต่อไปครับรายการพิเศษรายการที่3มาดูเหรียญนะครับอันนี้เป็นชุดเหรียญของ เหรียญของอาจารย์ฟั่นนะครับปี07นะพี่ๆนะ ก็จะมี3เหรียญนะครับ นี่ฮะราคานะครับเปิดมาเลยนะครับเอา900บาทนะครับ3เหรียญนะครับพี่ๆนะได้ยกกล่องกันไปเลยเอา900บาทครับพิเศษที่3นะจะปิดรายการพิเศษแจ้งด้วยนะครับพี่นะว่าเป็นรายการพิเศษนะครับพี่ๆนี่สวยงามนะปี07นะครับ นี่ได้3เหรียญเลยเอา900บาทพอนะครับพร้อมกล่องเดิมๆนะครับพี่ๆก็ใครที่ชื่นชอบสนใจก็ทักทายกันมาได้นะครับนี่คือรายการพิเศษที่3นะครับต่อไปครับรายการพิเศษรายการที่4นะครับรายการพิเศษที่4ขอเปิดเป็น เป็นนี้ละกันเป็นเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะพี่ๆนี่ ตัวใหญ่เหมือนกันนะครับแล้วก็มีลูกอยู่ด้านหน้านะครับเป็นการแกะสลักนะครับพี่ๆนะรายการนี้นะครับ900บาทนะครับพี่ๆนะเอา900บาทเช่นเดียวกันนะครับนี่คือรายการพิเศษที่4นะครับต่อไปครับรายการพิเศษที่5ผมขอใช้พื้นที่เลยนะครับถ้าเป็นรายการพิเศษที่5เนี่ยเป็นมีดนะครับมีดด้ามยาวแบบนี้นะครับเป็นการแกะสลักนะครับนี่หน้าเนี่ยฮะมีดเนี่ยเป็นของหลวงพ่อเดิมนะนี่ครับเป็นแกะ ด้ามเนี่ยเป็นแกะสลักสิงห์แล้วก็เป็นฤาษีนะครับเดี๋ยว ผมลองวัดให้ดูแล้วกันว่าความยาวประมาณเท่าไหร่น่าจะเกิน1ไม้บรรทัดแน่นอนนี่ฮะ12นิ้วผ่านไปนะครับมาที่18นะครับประมาณ17ถึง18นิ้วนะ นี่ครับ17 18นิ้วแล้วดูนะครับฝักด้านในโอ้โหสวยงามนะครับพี่ๆนะรายการพิเศษที่5นะครับขอเปิดราคาเลยนะครับพี่นะเอา 2,000 บาทนะครับจัดส่งฟรีมีปลายทางให้เหมือนเดิมนะนี่ครับด้ามนี่ยาวนะครับพี่ๆนะ17นิ้วนะตีไป17นิ้วนะครับไม่ถึง18นะและดูนะครับด้ามแกะสลักสวยๆนะครับนี่คือรายการพิเศษที่5นะครับ 2,000 บาทต่อไปครับรายการพิเศษที่6ครับพี่ๆมา เป็นสร้อยงาหัวช้างแบบนี้นะครับเอา 1,000 ครับพี่ๆนะเอา 1,000 นะเส้นใหญ่นะครับพี่ๆนี่ฮะ 1,000 บาทพอใครชอบใครสนใจติดต่อทักทายกันมาได้นะครับนี่ฮะ สร้อยงาหัวช้างนะครับพิเศษ6 1,000นะครับเส้นใหญ่สวมคอได้เลยนะครับต่อไปครับรายการพิเศษรายการที่7นะครับพี่ๆมา เป็นแพะนะครับหลวงพ่ออ่ำ นะพี่ๆนี่มาพร้อมสร้อยแล้วก็เป็นสร้อยกะลาแบบนี้นะครับรายการนี้เอาเบาๆพอนะครับพี่นะเอา600บาทพอนะครับเอา600บาทพอนะครับแพะหลวงพ่ออ่ำพร้อมสร้อยกะลาแบบนี้นะครับพี่ๆ600บาทนะครับพิเศษที่7นะครับต่อไปครับรายการพิเศษที่8นะครับพี่ๆนะเป็นสร้อย 18K นะครับสร้อย 18K พร้อมเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับพร้อมเหรียญของหลวงปู่เอี่ยมแบบนี้นะครับพี่ๆสำหรับรายการนี้นะครับผมเอาที่800บาทนะครับพี่ๆนะรายการนี้นะครับเอา800บาทครับพี่ใครชื่นชอบสนใจก็ทักทายกันมาได้นะครับพี่ๆเดี๋ยวนี่ฮะเป็นลายแบบนี้นะครับสร้อย 18K นะ นี่ครับได้ไปแบบนี้นะฮะเอา800ครับผมนี่ฮะรายการพิเศษที่8นะครับต่อไปครับรายการพิเศษรายการที่9ครับสิงห์สามขวัญหลวงพ่อเดิมนะครับ แกะจากงานะครับแกะจากงาก็นี่ครับสำหรับรายการนี้นะครับรายการพิเศษที่9นะเอา600บาทครับ พิเศษ9 600บาทครับผมต่อไปครับรายการพิเศษที่10ครับพี่ๆรายการพิเศษที่10เป็นเขี้ยวคู่นะครับเขี้ยวคู่ของหลวงพ่อปานนะครับพี่ๆนะรายการนี้นะครับ900บาทพอวันนี้นะครับบอกเลยว่าโปรโมชั่นสุดพิเศษนะครับ900บาทจัดส่งฟรีทุกรายการนะครับ จัดส่งฟรีไม่บวกเพิ่มมีบริการเก็บเงินปลายทางให้เหมือนเดิมแล้วก็รายการพิเศษได้จบลงแล้วนะครับที่10รายการนะครับเดี๋ยวเราจะโยกย้ายนะครับมารับชมพระเครื่องราคา300บาท2องค์500จัดส่งฟรีกันต่อเลยนะครับเรามาเริ่มกันที่รายการที่1กันเลยนะครับ ครับรายการที่1นะฮะเปิดด้วยเดี๋ยวนะผมขออนุญาตปรับกล้องนิดนึงนะครับนี่เปิดด้วยพระสมเด็จนะครับองค์นี้นะฮะ มาครับพระสมเด็จวัดระฆังนะพี่ๆเนื้อหาค่อนข้างที่จะเก่าและสวยมวลสารดีเหมือนกันนะครับสำหรับรายการนี้นะครับรายการที่1 300นะครับผม2องค์500บาทจัดส่งฟรีมีปลายทางเหมือนเดิมนะครับพี่นะเน้นย้ำนะครับสโลแกนของผมนะฮะฟังโปรโมชั่นกันดีๆนะครับมีมาให้ลุ้นกันเกือบทุกวันนะครับนี่คือเหรียญของหลวงพ่อไปร่นะครับเป็นสำริดแก่เงินนะครับเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปร่วัดกำแพงนะครับพี่ๆนะก็เป็นรายการที่2นะครับต่อไปครับรายการที่3หลวงพ่อเงินนะครับ รายการนี้นะครับเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมวัดบางคลานนะครับพี่ๆนี่ครับลองดูนะฮะ ชอบแบบไหนชอบรายการไหนลองทักทายกันมาดูนะต่อไปครับรายการที่4ครับ รายการที่4เหรียญฉลุหลวงพ่อคงวัดบางกะพร้อมครับ นี่ฮะ เป็นรายการที่4นะครับพี่ๆและด้านหลังครับพี่ๆนะนี่ครับ วันนี้ก็มีมาให้รับชมกันมากมายหลายรายการนะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและถ้าจะให้ดีนะครับกดกระดิ่งนะครับเพื่อนะครับรับการแจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปนะจะได้ผมลงปุ๊บมันจะแจ้งเตือนไปที่เครื่องของพี่เลยนะถ้ากดกระดิ่งไว้นะครับต่อไปครับรายการที่5ครับเป็นหนุมานนะครับพี่ๆนะ เป็นหลวงพ่อปานขี่หนุมานนะครับรายการที่5ครับ นี่ฮะ ต่อไปครับรายการที่6กันเลยนะครับเป็นเหรียญของหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกครับอยุธยาครับพี่ๆเนื้อเนี่ยเนื้ออัปปาก้านะครับรายการที่6ครับนี่ด้านหลังนะครับเป็นเหรียญกันภัยนะ เหรียญกันภัยแล้วก็มีรูปสิงห์นะครับต่อไปครับรายการที่7ครับเหรียญ หลวงพ่อโสธร2460ครับ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆนี่แล้วก็ด้านหลังนะครับรายการนี้จะเป็นรายการที่7ครับ มาต่อที่รายการที่8ครับพี่ๆนะเป็นเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำแล้วก็พระหางหมากนะครับพี่ๆนะเป็นเหรียญ ด้านหลังเป็นท้าวเวสนะครับสำหรับเหรียญนะฮะและด้านหลังนี่ครับเป็น พระหางหมากหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับพี่นะรายการนี้นะครับก็จะเป็นรายการที่8นะครับต่อไปครับรายการที่9ครับเป็นเหรียญเสมาหน้าเล็กหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกครับรายการที่9นะพี่ๆนะนี่ครับ ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับและด้านหลังนี่เลยครับรายการที่9ต่อไปครับรายการที่10ครับ จะเป็นหยกนะครับอันนี้จะเป็นหยกเขียวนะพี่ๆนี่ เป็นรูปเหรียญเป็นรูปงูแล้วก็มีเหรียญแบบนี้นะครับ นี่ฮะเหรียญจีนนะครับพี่นะรายการที่10ครับต่อไปครับรายการที่11เบี้ยแก้นะครับเบี้ยแก้ไม่ทราบที่นะพี่ๆนะอันนี้นะครับก็จะเป็นรายการที่11นะพี่ๆนี่ อันนี้ไม่ทราบที่นะครับต่อไปครับรายการที่12ครับเป็นน้ำเต้านะ อันนี้เป็นน้ำเต้าดูดซับนะครับวัด ปากน้ำนะครับพี่นะน้ำเต้าดูดซับวัดปากน้ำแล้วก็ หมุนเปิดด้านในได้นี่ มีลูกๆอะไรอยู่ด้านในด้วยนะพี่ๆนะนี่ครับ นี่ฮะเป็นมวลสารหรือว่าอะไรสักอย่างนะครับเป็นหินเหมือนหินนะพี่ๆ นี่ฮะน้ำเต้าดูดซับ วัดปากน้ำนะครับพี่นะรายการที่12นะครับ เขย่าดังนะดังกิ้งกิ้งเลยนะครับต่อไปครับรายการที่13ครับแหวน นี่ครับโอ้โหแหวนสวยงามมากๆเลยนะครับนี่ฮะ ดูนะครับ รายการนี้นะรายการที่13ครับต่อไปครับรายการที่14เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปร วัดกำแพงนะครับพี่ๆรายการนี้จะเป็นรายการที่14นะครับก็ จะอยู่ในเลี่ยมพลาสติกนะครับนี่สีเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ มาฮะรายการต่อไปครับรายการที่15ครับเหรียญหลวงพ่อเพชรนะครับพี่ๆนะเป็นเหรียญของหลวงพ่อเพชรวัดอัมพวันครับรายการที่15นะครับพี่ๆนี่ด้านหลังครับ เขียนว่าเกาะพะงันนะครับต่อไปครับรายการที่16นะพี่ๆเป็น พระปิดตานะครับพระปิดตาของหลวงปู่ไข่วัดเชิงเรนนั่นเองนะครับจะเป็นรายการที่16นะครับนี่ด้านหลังมียันนะเนื้อผงคุกรักบิดทองนะครับต่อไปครับรายการที่17นะครับเป็นพระปิดตานะครับรายการนี้ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับวัดสะพานสูงนะ นี่ครับจะเป็นรายการที่17ครับพี่ๆเน้นย้ำเลยเรื่อง EP เรื่องรายการนะครับแจ้งกันมาให้ชัดเจนนะครับต่อไปครับรายการที่18นะพี่ๆ18จะเป็นแหวนนี่เป็นแหวนหัวเพชรพลอยด้านข้างเป็นสมเด็จพุทธจารย์โตนะ รายการที่18นะครับรายการนี้นะครับต่อไปครับรายการที่19ครับ หลวงพ่อปานขี่ไก่นะครับอันนี้จะเป็นไก่5เส้นนะครับเป็นรายการที่19นะครับผมนี่ฮะก็สวยงามนะครับต่อไปครับรายการที่20ครับมีดหมอนะครับเป็นมีดหมอเก่า ตกแต่งหินหยกวางหน้าแล้วก็มีสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับอยู่ทางด้านนี้นะครับนี่ฮะ มีดหมอนะรายการนี้นะครับเป็นรายการที่20นะครับพี่นะชื่นชอบสนใจก็ลองทักทายกันมาดูนะครับต่อไปครับรายการที่21ครับอันนี้ เบี้ยแก้นะครับเบี้ยแก้ไม่ทราบที่นะครับลักษณะนี้ที่หุ้มเนี่ย มีรอยจานด้วยนะครับน่าจะเป็นตะกั่วนะครับที่หุ้มเนี่ยครับ เป็นรายการที่21ครับชื่นชอบสนใจทักทายมาดูนะครับต่อไปครับ22ครับพี่ๆเหรียญหลวงพ่อเดิมวัด หนองโพนะครับเหรียญ2482นี่ด้านหน้ามีรอยจานซะด้วยนะครับและด้านหลังครับ นี่ฮะรายการที่22ครับต่อไปครับรายการที่23ครับ หลวงปู่ทวดนะครับนี่ฐานบัวล้อมสวยๆเลยนะครับจะเป็นรายการที่23นะครับต่อไปครับรายการที่24มาฮะอยู่กับหลวงพ่อเดิมนะวันนี้โปรโมชั่นสุดพิเศษนะครับใครไม่มาพลาดนะ นี่ครับ302องค์500จัดส่งให้ฟรีนะครับต่อไปครับรายการที่25ครับ พระปิดตานะครับอันนี้จะเป็นเนื้อผงคุกรักนะเป็นพิมพ์ว่าวจุรานะครับว่าวจุราของ หลวงปู่เอี่ยมนี่ปิดตาหลวงว่าวจุฬาหลวงปู่เอี่ยมนะครับพี่ๆนะรายการนี้นะครับก็เก่าและสวยดีนะครับพี่ๆเป็นรายการที่25นะครับต่อไปครับมารายการที่26กันเลยนะครับรายการที่26จะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับ สำหรับรายการนี้คือเหรียญของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีด้านหลังพัดยศปี18นะครับพี่ๆนี่ครับ รายการที่26นะครับต่อไปครับ27ครับพี่ๆนะนี่เป็นเบี้ยแก้ พุทธจารย์โตนะครับพี่ๆนะโอ้โหหิน เพชรพลอยเม็ดเบลเลอร์เลยนะครับรายการนี้นะรายการที่27ครับต่อไปครับ28ครับ หลวงปู่สุขครับพี่ๆหลวงปู่สุข นี่ครับเป็นหล่อโบราณนะครับสวยงามนะนี่เป็นตะกั่วหุ้มแล้วก็มีจานด้วยนะครับ รายการที่28นะครับต่อไปครับรายการที่29ครับเป็นครุฑนะ อันนี้น่าจะเอาไว้ทำเป็นจี้นะครับจี้โอ้สวยงามเป็นพญาครุฑสวยๆนะครับ นี่ฮะรายการที่29นั่นเองนะครับต่อไปครับรายการที่30ครับพี่ๆเป็นมีดอีกหนึ่งรายการนะครับเป็นของสมเด็จพุทธจารย์โตนะนี่ครับรู้สึกจะมี2เล่มนะสำหรับ EP นี้นี่ฮะก็จะเป็นรายการที่30นะครับต่อไปนะครับรายการที่31นะครับ เป็นหนังเสือ หนังเสือครับยันหนังเสือครับนี่ น่าจะเป็นหลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดนะพี่ๆนะรายการที่31นะครับต่อไปครับ32หลวงพ่อปานขี่ไก่อันนี้ไก่หางพวงครับ นี่ครับรายการที่32นะต่อไปครับรายการที่33ครับหลวงพ่อเงิน หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับรายการที่33นะพี่ๆนี่ เรียกได้ว่าสวยสดงดงามเลยนะครับต่อไปครับรายการที่34มาครับอยู่กับแหวนเหมือนกันนะฮะรายการนี้นะครับโอ้โหแหวนสวยนะวันนี้ ราคาเบาๆนะครับต่อไปครับรายการที่35ครับจอบใหญ่ นะฮะเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะพี่ๆรายการที่35ครับ นี่ฮะ ต่อไปครับรายการที่36ครับพระสมเด็จวัดเกตชัยโยนะพี่ๆนี่ จะเป็นรายการที่36นะครับสวยงามนะอยู่ในเลี่ยมอย่างดีนะครับต่อไปครับรายการที่37ครับพี่ๆมาเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นสร้างบารมีปี19นะพี่ๆนี่ครับ รายการที่37ครับต่อไปครับรายการที่38นะเป็นพระหินนะครับแกะจากหินนะครับใสๆอยู่นะครับ นี่ฮะหินจุ้ยเจียนะ เป็นรายการที่38ครับแกะเป็นรูปสังกัจจายนะครับต่อไปครับรายการที่39ครับ นี่ งาแกะนะนี่ตัวเล็กๆน่ารักนะครับเป็นงาแกะของหลวงพ่อเดิม สิงห์นะครับพี่ๆนี่ รายการที่39ใครชื่นชอบสนใจนะครับลองดูนะราคาโหเบาสุดๆนะครับต่อไปครับรายการที่40กันเลย ตะกรุดนะครับรายการนี้เป็นตะกรุดของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะพี่ๆนะรายการนี้นะครับรายการที่40นะพี่ๆนี่ครับอยู่ในเลี่ยมหลอดแก้วนะครับต่อไปครับรายการที่41นะครับ มาครับหลวงพ่อกวยพร้อมแหวนนะฮะแบบนี้นะครับ นี่ฮะเป็นรายการที่41นะต่อไปครับรายการที่42ครับเป็นหยกโอ้โหเป็น สมเด็จนะครับสมเด็จหยกนะครับเป็นพญาครุฑนะฮะ สวยงามนะครับด้านหลังเป็นสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับรายการที่42นะครับต่อไปครับ43ครับสมเด็จไกเซอร์หยกเหมือนกัน นะครับนี่ฮะด้านหลังนะครับ เป็นรายการที่43นะ รายการต่อไปเป็นรายการที่44นะครับอันนี้จะเป็น นางกวักนะครับพี่ๆเป็นนางกวักของหลวงพ่อเดิมนะ นี่ครับเหมือนจะเป็นปีกงานนะครับพี่ๆนะรายการที่44นะครับต่อไปครับรายการที่45เป็นเจ้าสัวนะครับเนื้อนาคผสมนะครับเป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับมีจานนี่ฮะเป็นนาคผสมนะครับเป็นรายการที่45นะครับต่อไปครับรายการที่46ครับมา8รอบหลวงปู่ทิมลงยาครับ นี่ฮะรายการที่46ครับต่อไปครับรายการที่47เหรียญหน้าซ้อนหลวงพ่อแดงพ่อเจริญครับ300บาท2องค์500บาทเท่านั้นนะครับ นี่ฮะรายการที่47ต่อไปครับรายการที่48เหรียญของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังครับพี่ๆสวยงามนะครับรายการที่48ครับต่อไปครับรายการที่49เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปร่วัดกำแพงครับ จะเป็นรายการที่49ครับต่อไปครับรายการที่50นะพี่ๆสำหรับรายการที่50มาจะพามาดูเป็นพระกล่องอันนี้เป็นกล่องเหรียญชินราชรุ่นแรกเลยนะครับของหลวงปู่บุญนะครับ2472นะหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับแล้วก็นี่ฮะ ตัวเหรียญพร้อมใบนะครับเป็นรายการที่50ครับ นี่ฮะ ใครชื่นชอบสนใจลองทักทายกันเข้ามาดูนะพี่ๆนะสำหรับวันนี้โปรโมชั่นพิเศษราคาเบาๆและช่องทางการติดต่อนะครับเหมือนเดิมนะครับใครไม่มีนะฮะสามารถจดหรือว่าบันทึกไว้ได้เลยนะครับ 0968326327 แอดไลน์ผ่านเบอร์โทรนะครับขอรูปภาพเพิ่มเติมผ่านไลน์ผมได้เลยนะต่อไปครับ51ครับพี่ๆ51มา เหรียญเจริญพรล่างนะครับเจริญพรล่างของหลวงปู่ทิมนะครับเป็นรายการที่51นะพี่ๆ นี่ครับสวยงามเหมือนกันสำหรับรายการนี้นี่ครับด้านหลังนะต่อไปครับรายการที่52ครับ พระสมเด็จหยกเขียวนะครับ หินหยกเขียวนะรายการที่52นะครับนี่คือสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับต่อไปครับ53ครับเป็นพระปิดตาตุ๊กตาเล็กนะครับพี่ๆของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนั่นเองนะครับและนี่คือรายการที่53ครับมีตะกรุด1ดอกสวยงามพร้อมกล่องนะครับต่อไปครับรายการที่54นะครับนี่ก็มาพร้อมถุงพร้อมซองเดิมๆจากวัดนะครับและนี่คือพระปิดตากนกข้างนะครับของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนั่นเองนะครับเป็นรายการที่54นะครับต่อไปครับรายการที่55รูปหล่อโบราณหลวงพ่อเดิมครับ นี่ฮะหล่อโบราณ2472นะครับรายการที่55ครับต่อไปครับ56นี่ก็เป็น รูปหล่อโบราณเหมือนกันนะครับเป็นพิมพ์หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา นะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาวัดบางคลานนะครับรายการที่56ครับต่อไปครับรายการที่57ปิดตาของหลวงปู่เอี่ยมนะครับมีถักได้สายสิญจน์มาด้วยนะสำหรับองค์นี้ก็เนื้อผงคุกรักปิดทองนะครับเป็นรายการที่57นะครับต่อไปครับ58ครับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ โอ้โหเหรียญนี้ก็ค่อนข้างที่จะสวยงามกันเลยนะครับรายการนี้นะฮะรายการที่58ครับต่อไปครับรายการที่59ครับพี่ๆจะเป็นเหรียญเจ้าแม่กวนอิมนะฮะมือเยอะๆแบบนี้นะครับนี่ด้านหลังภาษาจีนเต็มนะนี่คือรายการที่59ครับต่อไปครับรายการที่60พี่ๆมา60มาเปิดเข็มขัดเลยนะครับพี่ๆอันนี้จะเป็น เข็มขัดนะครับน่าจะเป็นชุบนะเป็นชุบเงิน นะฮะแบบนี้นะครับเส้นยาวเหมาะสำหรับพี่ๆผู้หญิงนะครับสวมใส่กับชุดไทยนะครับก็สมบูรณ์นะครับไม่มีขาดนะพี่ๆนะรายการนี้นะครับเป็นรายการที่60ครับพี่ๆก็เดี๋ยวเก็บนะฮะผมจะพันเก็บไปก่อน นี่ครับ สภาพสมบูรณ์เรียบร้อยนี่ฮะ รายการที่60ครับต่อไปครับรายการที่61ครับ เป็นกิ่งนะครับเป็นกิ่งปาวเลศ2หน้านะเนื้อเนี่ยออกเป็นสีเงินแก่เงินเลยนะครับพี่ๆนี่ กิ่งปาวเลศ2หน้ารายการที่61นะครับต่อไปครับ62พญาครุฑนะครับเป็นจี้ นะฮะจี้นะนี่ครับชุบสวยๆนะครับชุบทอง ฝังจิวนะครับพี่ๆรายการที่62ครับต่อไปครับ63เป็นลีลาเนื้อชินนะครับพี่ๆเป็นพระปรางลีลาเนื้อชินแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่ากุที่ไหนนะครับเนี่ยฮะเนื้อชินเก่าๆเลยนะ รายการที่63ครับต่อไปครับ64เหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆนะนี่ครับห่วงในตัวหลังจานนะครับพี่รายการที่64ต่อไปครับ65ครับหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาเลย นะครับ ความงามนะฮะโอ้โหต้องยกให้เขานะครับองค์นี้เนื้อหาเก่าสวยมวลสารดี นะครับรายการที่65ครับต่อไปครับ66นี่ฮะมาคู่กันเลยมีขี้ตาแล้วก็ต้องมีนิยมด้วยนะครับพี่ๆนี่ เดี๋ยวนะ กล้องไม่ค่อยโฟกัสนะพี่นะ นี่ครับ รายการที่66ครับรายการนี้นะครับต่อไปครับรายการที่67ครับมา พระท่ากระดานนะครับสำหรับรายการนี้เป็นท่ากระดานเนื้อชิ้นเก่าสวยไขขึ้นด้วยนะครับ นี่ฮะรายการที่67ต่อไปครับรายการที่68ครับเหรียญหลวงพ่อฉุยลายฉลุ หลวงพ่อฉุยฉลุนะครับรายการที่68ครับต่อไปครับรายการที่69ครับอันนี้ผมไม่แน่ใจเรียกว่าพระอะไรนะครับพี่ๆนะนี่ฮะ เป็นเหมือนครึ่งซีกนะครับเป็นรายการที่69ครับต่อไปครับรายการที่70ครับ สำหรับรายการที่70มาผมจะเปิดด้วย นี้ พระล่วงหลังรางปืนนะครับพี่ๆนะเนื้อชินเก่าอยู่ในกรอบไม้นะครับพี่นะรายการนี้นะครับรายการที่70ครับต่อไปครับ71ครับหลวงพ่อปานไก่หางพวงครับ นี่เลยฮะองค์นี้ก็สวยงามนะพระเนื้อดินนะครับต่อไปครับ72นะพี่ๆ72เป็นพระนางพญาเข่าโค้งครับนี่ฮะรายการที่72นะพี่ๆนะ สวยงามเหมือนกันนะครับ2องค์500องค์เดียว300บาทนะฮะจัดส่งฟรีตั้งแต่องค์แรกเลยนะครับจัดส่งฟรี ทั้งปลายทางทั้งโอนก็จัดส่งฟรีให้ไม่บวกเพิ่มนะต่อไปครับรายการที่73ครับพระพุทธชินราชนะ องค์นี้นะครับ นี่ ฮะ นี่ครับ ด้านหลังนะต่อไปครับรายการที่74ครับหลวงปู่ทวดปั๊ม ไม่ใช่ปั๊มนะครับเป็นหลังเตารีดนะ รายการนี้นะครับเป็นรายการที่74ครับต่อไปครับ75หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะโอ้โหเนื้อเนี่ย แก่เลยนี่เนื้อเนี่ยเก่าแก่เลยนะครับรายการนี้นะครับ โอ้นี่ฮะ รายการที่75ครับต่อไปครับ76ครับพี่ๆหลวงพ่อแดง เหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ2503นะครับเป็นรายการที่76นะครับต่อไปครับ77จะเป็นพระแก้วมรกตอยู่ในเลี่ยมพลาสติกนะรายการนี้เป็นรายการที่77นะครับต่อไปครับ78หลวงปู่เอี่ยมนะฮะอันนี้ก็ถักเชือกคุกมุกลักมาด้วยนะครับพี่ๆนะ เป็นรายการที่78นะครับต่อไปครับรายการที่79ครับ อันนี้ก็องค์พิมพ์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับหลวงปู่เอี่ยมเหมือนกันนะครับรายการที่79นะอันนี้ถักเชือกเก่านะครับต่อไปครับรายการที่80ครับนี่เป็นพระกรอบไม้เป็นพระเนื้อชินเก่านะครับเรียกไม่ถูกนะครับพี่นะเป็นรายการที่80แล้วกันนะครับต่อไปครับ81ครับเป็น ไม่เป็นพระพิฆเนศแกะจากไม้นะ นี่ครับ มีรอยจานใต้ฐานนะครับและนี่คือรายการที่81ครับต่อไปครับ82เป็น หลวงปู่โต๊ะนะครับเป็นมีดหมอหลวงปู่โต๊ะแล้วก็ห้อยรูปภาพมาแบบนี้นะครับพี่ๆรายการที่82ครับต่อไปครับ83มา ปึ๊บ หลวงปู่ทิมนะครับพี่ๆขุนแผนผงพายกุมารหลวงปู่ทิมครับ นี่ฮะ ก็จะเป็นรายการที่83นะครับ นี่ฮะรายการต่อไปครับรายการที่84กันเลยนะครับรายการที่84นี่ฮะอันนี้จะเป็นกล่องของหลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ชิมพี นะครับพี่ๆเป็นพระปิดตาจัมโบ้รุ่น2นะครับแบบนี้แล้วก็ด้านหลังมีล็อกเก็ตของหลวงพ่อหลวงปู่นะครับ ต่อไปครับรายการที่85นะครับ85เนี่ยจะเป็นกำไล นะครับจะเป็นกำไลนะนี่ครับเป็นลงยาด้วยนะครับพี่ๆนี่ครับรายการที่85นะลวดลายนี้นะครับ ต่อไปครับรายการที่86นะนี่ครับมี2อันนะ2ลายนะครับ85และ86นะครับพี่ๆ นี่ครับก็จบลงที่86รายการนะครับ300บาททุกรายการ2องค์500บาทจัดส่งฟรีและมีรายการพิเศษให้เลือกรับชมนะครับพี่นะเบอร์โทรติดต่อ 096-832-6327 นะครับและ LINE 096-832-6327 เช่นเดียวกันนะครับต้องขอกราบขอบคุณพี่ๆที่เข้ามารับชมนะครับและกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับพี่นะกระดิ่งเนี่ยสำคัญเลยเวลาผมลงคลิปก็จะได้แจ้งเตือนกับพี่ๆนะครับจะได้กดเข้ามารับชมกันแบบรวดเร็วนี่ครับสำหรับวันนี้นะครับผมคงต้องขอกราบตัวลาไปก่อนแล้วเราจะกลับมาเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ